สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 สร้างเครือข่ายความร่วมมือครูแนะแนวอาชีพและศึกษาต่อเพื่ออนาคตของนักเรียนมีงานทำครับ วันที่ 21 กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกา ณ ศูนย์แนะแนวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดหนองคาย โรงเรียนท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย 10 ตำรวจตรีณปดล นพเคราะห์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 21 หนองคายบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมโครงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือแนะแนวอาชีพและศึกษาต่อ และโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ ศูนย์แนะแนวประจำจังหวัด สู่การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในการศึกษาต่อ และเลือกประกอบอาชีพของโรงเรียนในสังกัด ศูนย์แนะแนวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดหนองคาย โดยมีนายวิรยุทธ์ชานัยผู้อำนวยการโรงเรียนท่าบ่อกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานการประชุมนะครับ ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ในการสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียน ด้านการมีงานทำมีอาชีพ ประกอบกับแผนการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2579 ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นศูนย์แนะแนวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 21 จังหวัดหนองคาย โดยโรงเรียนท่าบ่อ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 21 จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อนำแผนพัฒนาการแนะแนว และแนวทางการจัดกิจกรรมแนะแนว ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พ.ศ. 2561 ถึง 2580 มาเตรียมความพร้อมและเสริมสร้างศักยภาพให้กับนักเรียน โดยพัฒนาควบคู่กันทั้งทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมการแนะแนว และการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้ค้นพบตัวเอง สามารถกำหนดเป้าหมาย และวางแผนเส้นทางการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม เป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกอาชีพ การพัฒนาทักษะความสามารถ และสมรรถนะต่างๆที่สำคัญ และจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ในการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนำไปสู่ประเทศไทย 4.0 ด้านนางวิภาพันธ์ดอนจันโคตรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สพม.21 กล่าวว่าโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือการแนะแนวอาชีพและศึกษาต่อที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในการศึกษาต่อและเลือกประกอบอาชีพของโรงเรียนในสังกัด เพื่อส่งเสริมครูแนะแนวหรือครูผู้สอนแนะแนวจัดกิจกรรมเสริมทักษะและฝึกประสบการณ์อาชีพหรือ Work Experience ตามแผนพัฒนาการแนะแนวที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อส่งเสริมการจัดทำแฟ้มสะสมงาน หรือ portfolio ของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีครูแนะแนว หรือครูผู้สอนแนะแนวของโรงเรียนในสังกัดสพม.21 จังหวัดหนองคาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมโครงการจำนวน 31 โรงเรียนรวม 62 คนครับ